สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology EP นี้จะนำเสนอบทสรุปการเงินของคุณในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาดูเรื่องเงินในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับดาวการเงินของคุณก็คือดาวอังคารนะคะ อังคารเนี่ยจะโคจรทั้งหมด 3 ราศีนะคะ ในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ คือมีภพการเงินภพสหัชชะแล้วก็ภพพันธุนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวอังคารน่ะในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยจะโคจรย้าย 2 ช่องราศีทำให้เดือนกรกฎาเนี่ยมันก็จะมี 2 เรื่องอ่ะเงินเราจะไปสัมพันธ์กับ 2 เรื่องนะคะ เรื่องแรกนะก็คือว่าอังคารลอยอยู่ในภพการเงิน เป็นเกษตราธิบดี เงินเป็นเกษตรเนี่ยคือการได้เงินชัวร์ๆนะคะ ใน 1 ปีครึ่งกว่าที่ดาวอังคารจะโคจรมาอยู่ที่ภพการเงินเนี่ยนะคะ เลยทำให้มันได้มาเป็นพิเศษแบบมากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ แต่การได้มามากเป็นพิเศษอ่ะมันก็จะมีจุดที่ทำให้คุณจะต้องจ่ายออกไปเหมือนกัน เพราะว่าอังคารจะสัมพันธ์กับดาวเสาร์และดาวพุธและดาวศุกร์มันเป็นมุมเกณฑ์ของดาวอ่ะในช่วงครึ่งปักแรกนะในช่วงต้นเดือนถึง 13 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งดาวพุธกับดาวเสาร์จะเป็นดาวคู่ศัตรูแต่ดาวศุกร์เป็นดาวคู่ที่ดีทำให้เสีย2ดี1แต่ว่าอังคารเป็นเกษตรคือมีให้จ่ายอ่ะมีเงินชัวร์ๆนะคะแต่ว่ามันต้องจ่ายไป เยอะนะจ่ายไป2ได้มา1อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยมองว่ากลางๆ เรื่องที่คุณจะต้องจ่ายออกไปนะ1มาจากดาวเสาร์ดาวเสาร์มาจากภพลาภะนะคะลาภะวินาศนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของคำว่าวินาศเนี่ยจะมาสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินของคุณนะคะวินาศก็คือเรื่องของเงินประกันนะคะเรื่องของแบบการเข้าไปแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆที่มันมีมาก่อนหน้านี้ค่ะสมมติดาวเสาร์มันเป็นเรื่องของที่ดินเกษตรกรรมหรือแบบมรดกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะบางทีได้ที่รกร้างมาอย่างเงี้ยทิ้งไปยังไม่ได้ไปทำอะไรปรับปรุงเพราะไม่มีตังค์นะคะตอนนี้มีตังค์แล้วก็เอากลับไปทำซะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็มันจะเป็นเรื่องของการแก้ไขอะไรบางสิ่งอ่ะ ที่เกี่ยวข้องกันกับดาวเสาร์นะคะก็คือที่ดินนะคะมรดก อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์กลุ่มโรงงานกลุ่มเหล็กกลุ่ม ของเก่า หรือเกี่ยวกับคุณแม่นะคะประกันของคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอาไปจ่ายนะคะเสร็จแล้วเนี่ยอังคารก็มาเจอพุธนะคะอันนี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะพุธเนี่ยมาจากภพพันธุแสดงว่าพันธุคือทรัพย์สินนะคะทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับบริวารของเราอะค่ะเช่นบางคนแบบซื้อบ้านซื้อรถให้ลูกนะคะก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องแบบไปช่วยเคลียร์เนี่ยเรื่องค่าดาวค่าผ่อนอะไรให้เขาหรือไปจัดแจงบางทีได้ย้ายที่อยู่ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ต้องไปแบบดูแลจัดแจงวางเงินดาวซื้อรถซื้อบ้านให้หรือว่ารับลูกน้องใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาก็จะต้องแบบว่าหาที่นั่งหาออฟฟิศหรือบางคนกำลังซื้อบ้านใหม่รถใหม่กำลังทำออฟฟิศอะไรบางอย่างมันก็จะต้องมีการแบบใช้จ่ายเงินในการแบบปรับปรุงอย่างเงี้ยนะคะสำนักงานของเราให้มันดีขึ้นส่วนดาวพุธเป็นเรื่องของภพปัตตนิด้วยเหมือนกันนะคะแสดงว่าปัตตนิคือคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองก็จะเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะที่อาจจะทำให้เรา เสียเงินได้เหมือนกันนะคะก็อาจจะเป็นแบบคู่ค้าใหม่มาเราอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางตกลงใครจ่ายอะไรยังไงแบบไหนเขาดูเรื่องแนวคิดใช่ไหมเราจ่ายเงินใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนรายจ่ายที่เราจะต้องแบบออกไปนะคะส่วนดาวศุกร์เนี่ยเรียกว่าดีนะดาวศุกร์นะคะมาจากภพมรณะนะคะกับภพสหัชชะ ซึ่งสองอันนี้มันจะเป็นเหมือนเรื่องของการติดต่อ สื่อสารแต่เป็นในเชิงของแบบต่างถิ่นนะคะสมมติว่าคุณอาจจะได้เงินจากกลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่เป็นลูกค้าต่างจังหวัดลูกค้าในโลกออนไลน์หรือการแบบติดต่อสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้เหมือนได้เงินหรือได้งานมากขึ้นนะคะอันเนี้ยคือดีเพราะฉะนั้นในภพปุตตะที่แปลว่าบริวารหรือลูกค้าเนี่ยก็จะมีทั้งคนที่ช่วยเกื้อหนุนเรากับคนที่ทำให้เราเสียผลประโยชน์ศุกร์เนี่ยดีนะคะพุธเนี่ยมาเสียก็คือดีครึ่งเสียครึ่งแต่พอกลางเดือนไปแล้วอ่ะดาวอังคารจะย้ายออกจากมุมเกษตรนะคะไปเป็นประราชาโชคการเงินเราจะน้อยลงนะคะ ประเนี่ยสมมติว่าเกษตรเนี่ยคือชัวร์เลยง่ายมาเลยจ้ามันมาแบบเป็นตุ้มๆมาเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะแต่ว่าพอมันเป็นประก็อาจจะเป็นแบบเงินที่ได้มาแบบทยอยจ่ายทยอยให้หรือว่าได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบากหรือน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่อังคารเนี่ยสัมพันธ์ร่วมกันกับดาวที่ดีและเสียเสียคือดาวมฤตยูดีคือดาวพฤหัสมันก็เลยดีครึ่งเสียครึ่งมันก็ไม่ได้แบบเสียมันเหมือนเงินเราไปสัมพันธ์กับภพสหัชชะ กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงสิงหาเลยนะเงินเราไปสัมพันธ์กับภพสหัชชะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เงินคือ connection คือการเข้าสังคมคือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเป็นบ่อเกิดในเรื่องงานเรื่องเงินของคุณดังนั้นนะคะคุณก็จะต้องแบบวางแผนที่จะออกไปเจอผู้คนนะไม่ใช่แบบว่าแบบอยู่ในห้องอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแบบไปสุงสิงอะไรกันกับใครถ้าคุณไม่สุงสิงก็แสดงว่าเรื่องของการเงินของคุณมันก็จะมีข้อจำกัดไงเพราะว่าเงินไปอยู่ภพสหัชชะคือการติดต่อสื่อสารการทำประชาสัมพันธ์การออกไปพบคนนั้นคนนี้แล้ว connection นี่แหละนะคะมันก็จะแบบนำมาเรื่องของการเงินของเรานั่นเองนะคะทีนี้อังคารจะมาเจอมฤตยูก่อนนะคะการเงินเราสัมพันธ์กับดาวมฤตยูนะคะอันนี้เรียกว่าเสียนะคะเสียก่อนก็อาจจะเป็นไปได้แบบช่วงแรกเราไปเจอคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็จะมีเรื่องที่จะต้องแบบจ่ายออกไปบ้างเนาะพอจ่ายออกไปบางทีเดี๋ยวฉันเลี้ยงรับรองเธอเองอ๋อเพื่อนกลุ่มใหม่แล้วยังไงเหมือนเขาจะมีธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันไปกันกับเราได้เดี๋ยวมื้อนี้เราเลี้ยง เสร็จแล้วมันก็จะได้มันเสียก่อนแล้วมันก็จะได้นะก็คืออังคารเจอมฤตยูแล้วค่อยมาเจอดาวพฤหัสแปลว่าโอเคงั้นฉันชอบคนนี้แหละฉันให้งานคนนี้หรือนะคะมฤตยูเนี่ยมันเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะบางที เราอาจจะไปงานขาวดำก็ได้นะคะของเพื่อนของญาตินะคะหรืออาจจะไปเยี่ยมคนป่วยคนเจ็บอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปเจอในกลุ่มลักษณะนี้แล้วอะสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็จะมีการแบบได้มาเรื่องของผลประโยชน์นั่นเองนะคะก็ไปงานขาวดำได้เจอ connection หรือบางที ญาติพี่น้องเราไม่ค่อยสบายเจ็บป่วยจ่ายไปก่อนแล้วก็ได้แบบเหมือน เงินประกันคืนหรือว่าเขามีปัญหาเช่นเขาไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปช่วยเขาใช่ไหมคะกลายเป็นว่างั้นเธอช่วยไปทำงานนี้ให้ฉันแทนเพราะฉันไปไม่ได้นะคะเพราะว่ามฤตยูคือเรื่องของความเจ็บป่วยอยู่ในภพสหัชชะไงแบบว่าเพื่อนอะไปไม่ไหวตอนนี้เกิดปัญหาเอาเจ็บฟันปวดฟันพูดไม่ได้อะเธองั้น ไหนๆเธอก็อุตส่าห์ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ฉันอ่ะงั้นเธอก็เอางานนี้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าเราต้องเข้าไปสัมพันธ์กับกลุ่มคนน่ะแล้วเราถึงจะได้โชคนะไปช่วยเขาก่อนนะคะเขามีปัญหาเราเข้าไปแล้วเราก็จะได้สิ่งตอบแทนมานั่นเอง ทีนี้ ภพสหัชชะเนี่ยนะคะเขามีดาวจำกัดอยู่ใช่ไหมคะถ้าเกิดกลุ่มคนที่คุณเข้าไปพบเป็นกลุ่มคนลักษณะเนี่ยดาวอังคารดาวมฤตยูดาวพฤหัสเนี่ยมันก็จะยิ่งเข้าเขาว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมีโอกาสที่จะได้เงินนั่นเองนะคะแต่มองว่าอังคารเจอดาวพฤหัสดีกว่าอังคารเจอดาวมฤตยูเลยเดี๋ยวขอบอกกลุ่มคนในลักษณะของอังคารกับพฤหัสเพื่อให้คุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในสังคมแบบนี้นะคะอังคารก็คือกลุ่มคนที่เป็นช่างทั้งหลายอะค่ะช่างฝีมือทั้งหลายนะคะเพราะว่าอังคารตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยคือนักรบนักรบต้องใช้แบบเครื่องมือใช่ไหมคะอุปกรณ์ก็คือคนที่แบบว่าใช้เครื่องมือในการทำมาหากินอะไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีนี่ก็ใช้เครื่องมือนะ ช่างฝีมือต่างๆช่างซ่อมรถดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมอย่างเงี้ยค่ะคนที่ขายอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะคะ ทุกประเภทอันนี้ได้หมดเลยนะคะรวมถึงอังคารก็คือพวกนักกีฬา ด้วยนะเพราะว่ากล้ามเนื้อต้องแข็งแรงอ่ะพวกที่แบบเคลื่อนไหว แบบเยอะๆอ่ะกลุ่มแบบธุรกิจ ยานยนต์ โลจิสติกพวกนี้ค่ะพวกที่แบบงานพวกทำฟรีแลนซ์ กลุ่มนี้ได้หมดเลยนะคะส่วนดาวพฤหัสเนี่ยก็คือครูนั่นเองครูพระแพทย์หมอผู้มีปัญญาผู้ทรงศีลนะคะศาสนา คนที่ทำงานแบบว่า นักวิทยาศาสตร์นิติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยคือคนที่ทำงานแบบสายขาวหมดเลยอ่ะคนที่มีความรู้อะไรพวกนี้นะคะก็เป็นกลุ่มคนที่มีโอกาสทำให้คุณเนี่ยเข้าไปสัมพันธ์แล้วกลายเป็นว่าได้เงินมาด้วย ทีนี้ในเดือนสิงหาคมนะคะจะมีดาวมาเพิ่มก็คืออาทิตย์ศุกร์นอกเหนือจากอังคารพฤหัสมฤตยูเนี่ยอาทิตย์ศุกร์จะสัมพันธ์เป็นเกณฑ์4ของดาวการเงินคือดาวอังคารนะคะ ซึ่งศุกร์เนี่ยมาก่อนนะคะอาทิตย์จะมาช่วงกลางเดือนดังนั้นศุกร์จะมามีอิทธิพลก่อนศุกร์ลอยอยู่ในภพอรินะคะดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพสหัชชะแล้วก็ภพมรณะซึ่งดาวศุกร์อ่ะเขาเป็นดาวที่เป็นดาวคู่มิตรนะกับเรื่องของการเงินนะคะแต่มันจะมีเงื่อนไขที่ว่าพอเดือนสิงหาคมอะค่ะคู่มิตรเราอยู่ในภพเสียนะภพอริอะค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องโอกาสที่มันก็ได้อะแต่อาจจะเป็นการได้หนี้ก็ได้นะบางทีคุณอาจจะ กู้ยืมนะใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะก็คือเพื่อนอาจจะมาเป็นหนี้เราก็ได้นะคะเป็นหนี้แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีคืออริเป็นเกษตรอ่ะคือปัญหาอุปสรรคศัตรูอ่ะเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอแน่ๆนะคะแล้วก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินของคุณเหมือนกันนะคะก็อาจจะเป็น ช่วงเวลาที่บางทีเราก็อาจจะช่วยเหลือเพื่อนนะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เพราะว่าเหมือนคุณไปสัมพันธ์กับกลุ่มคนเยอะนะคะบางทีก็อาจจะมีญาติพี่น้องมายืมเงินในช่วงเวลานี้นะหรือว่าการติดต่อกับคนรอบด้านบางทีมันจะมีอริก็คือมันมีอุปสรรคมันมีปัญหาด้วยถึงแม้เขาอยากจะช่วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อาจจะมีอะไรที่มัน ไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาเนี่ยชิต้ามองว่ามันก็จะมีทั้งมุมดาวที่ดีและเสียนะก็เลยให้เป็นกลางๆแล้วกันนะคะทีนี้มาดูในเดือนกันยายนนะดาวอังคารเนี่ยย้ายละนะคะย้ายมาอยู่ในภพพันธุซึ่งตลอดเดือนอ่ะดาวอังคารเหมือนโคจรสัมพันธ์กับกลุ่มดาวแบบ เกือบทุกดวงเลยอะค่ะเลยทำให้ดาวอังคารก็คือเรื่องของการเงินของคุณอะไปสัมพันธ์กับภพพันธุแน่นอนนะคะพันธุก็คือถ้าพูดถึงทรัพย์สินก็คือบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะอาจจะเป็นสำนักงานโกดังที่ที่คุณแบบเข้าไปอยู่อะเป็นประจำอะค่ะเหมือนเป็นบ้านของคุณอะบางคนแบบ ทำงานเป็นดีเจอยู่ในบูธดีเจหรือไปออกบูธอย่างเงี้ยบูธเหมือนมากกว่าอยู่บ้านอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือภพพันธุเนี่ย จะเป็นภพที่ทำให้คุณได้เงินอันนี้พูดถึงทรัพย์สินก่อนนะแต่ถ้าพูดถึงบุคคลน่ะก็จะเป็นคนในครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่ เนี่ยจะเป็นตัวแปรในเดือนกันยายนที่ทำให้คุณได้เงินหรือเสียเงินนะแต่มองว่า ได้เงินมากกว่านะคะอย่างในเดือนกันยายนนะคะมันจะมีมุมจตุสไดจตุสไดก็คือมีดาวไปลอยอยู่ในภพตนุปัตตนิกัมมะแล้วก็พันธุซึ่งเป็นมุมที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงนะคะคือทำอะไรแล้วก็ไม่ล้มอ่ะมันเหมือนแบบมันมีคนมา support อย่างเงี้ยค่ะไม่มีเงินเหรอก็มีงานไม่มีงานเหรอก็มีแฟนไม่มีแฟนเหรอทางบ้านก็ช่วยอะไรเงี้ยคือมันเหมือนมันเป็นมุมที่ไม่ล้มอะค่ะแล้วดาวที่สัมพันธ์อยู่ในมุมอะมันเป็นดาวที่ดีหมดเลยเป็นดาวที่เอื้อกัน แล้วหัวมันมาจากภพพันธุนี่แหละนะคะพันธุก็คือบ้านครอบครัวทรัพย์สินของคุณอ่ะมันเป็นบ่อเกิดของงานของคุณเล็งมาเจอดาวเกตยิ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้บ้านออฟฟิศหรือทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับดาวเกตนะคะบางคนแบบ ใช้บ้านไลฟ์ขายของเนาะพยายามเอานวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาในบ้านเรา จัดบ้านใหม่บวงสรวงคือมันต้องมีดาวเกตเข้ามาสัมพันธ์นะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลครีเอทีฟนวัตกรรมเทคโนโลยีออนไลน์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเป็นเรื่องของการเดินทางแบบโอ้ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำนะเพราะว่าอังคารราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมสัมพันธ์ถึงอะค่ะเดี๋ยวนอนวันนี้นอนประเทศนี้วันนั้นนอนประเทศนั้นเดี๋ยวอยู่จากจังหวัดนี้เดี๋ยวออกบูธตรงนั้นตรงนี้เคลื่อนไหวไปมาพันธุคือมันไม่จำเป็นต้องบ้านอย่างเดียวมันเป็นเหมือนที่ที่เราอยู่อาศัยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นสำนักงานหรือบูธหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือโรงแรมอย่างเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ถ้าเราเอาดาวเกตเข้าไปสัมพันธ์คือสิ่งที่เราทำอะนะคะ อาจจะแบบมีบ้านเป็นวัด มีบ้านเป็น สถานที่ไลฟ์มีบ้านเอาไว้ทำพิธีทำบุญ พระเอาเข้ามาในบ้านหรืออะไรคืออย่างเป็นลักษณะเนี้ยเพราะดาวเกตเล็ง อยู่นะคะแล้วดาวเกตอ่ะเป็นมหาอุดก็คือยิ่งแบบทำเรื่องของออนไลน์เทคโนโลยีต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือทำบุญทำกุศลเดินทางไปเดินทางทำบุญ ไป ประเทศนั้นประเทศนี้เดินสายทำบุญกลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็ช่วยนะในเรื่องแบบว่าของการเงินน่ะบางทีแบบทำไปกลายเป็นว่ามันก็จะมีช่องทางอะไรบางทีแบบทำบุญมากเอาได้เลขมาโชคดีเลยอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเงินมันไปสัมพันธ์กับภพพันธุอ่ะแล้วจะทำให้เกิดเรื่องของความคล่องตัวนะในการแบบเดินทางการทำมาหากินทำอะไรมันก็เหมือนมีคนมา support ไปหมดเลยอ่ะเพราะอังคารเจอดาวศุกร์อังคารเจอดาวราหูเป็นดาวคู่มิตรเป็นดาวคู่ธาตุอังคารเจอดาวเกตเร่งให้ได้แบบเงินแบบปุบปับฉับพลันเดินทางแล้วก็ยิ่งได้เงิน ได้ per diem อีกได้เที่ยวอีกคู่ค้าหุ้นส่วนอะไรก็ support หมดเลยเหมือนแบบทุกอย่างมันฟ้าเปิดอ่ะ มองว่าการเงินเนี่ยเดือนกันยาช่วงต้นเดือนนี้เลิศมากเลยอะค่ะ ทีนี้พอกลางเดือนเป็นต้นไปดาวเริ่มขยับนะ จะมีอาทิตย์พุธมาแทรก อยู่ในมุมจตุสดายที่เมื่อกี้แบบจตุสดายดีมากนะมันก็จะเริ่มมีดาวคู่ศัตรูแล้วนะคะก็คืออาทิตย์พุธนี่แหละมาทำให้เกิดเรื่องของแบบปัญหากับ เหมือนหุ้นส่วนอะคู่ค้า คู่ครองคือคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราอ่ะจะเป็นคนที่ขัด ในเรื่องของสิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะหรือในเรื่องของการเงินอ่ะบางทีเขาอาจจะมาใช้เงินเกินพอดีบางทีเราได้หุ้นส่วนหรือ partner ที่ไม่ดีทำให้เกิดเรื่องของความเสียหายหรือคู่เราบางทีมันเป็นช่วงที่เขาเจ็บป่วยไม่สบายหรือเขามีปัญหาหนี้สินเราเลยต้องแบบว่าคอยเหมือนเป็นจุดพยุงอ่ะมันเหมือนมันเราจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เป็นหุ้นส่วน partner หรือคู่ค้าของเราแล้วมันก็จะไปกระทบกับเรื่องของเงินนะคะที่มันแบบเหมือน flow เมื่อสักครู่อ่ะนะต้นเดือนอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่ามันมีข้อจำกัดว่ามันมีแบบรายจ่ายงอกมาได้ยังไงมาจากคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราอ่ะ partner เราอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นในวันที่17กันยายนนั่นเองนะคะคือดาวคู่ที่มีดีมันก็มีไงอย่างเลข6เลข8เลข9คือดีดาวคู่ที่เสียคือเลข1เลข4เลข7มันก็เลยกลายเป็นว่า17กันยามันดีครึ่งเสียครึ่งคือเท่ากับใช่ไหมคะ แต่ต้นเดือนกันยาเนี่ยคือดีสุดๆแบบโหอู้ฟู่สุดๆเลยอะนะคะคนมีน่ะก็เลยอาจจะต้องวางแผนละกันมันเหมือนว่า จริงๆแล้วไตรมาสเนี้ย เงินน่ะจะกลางๆเพราะมันจะมีทั้งที่ดีและเสียสลับกันนะคะแต่ไม่ได้แบบเสียเลยนะมันแบบเข้ามือซ้ายออกมือขวาอย่างเงี้ยแต่จะมีจังหวะดีๆก็คือช่วงต้นกันยาเนี่ย1กันยาถึง17กันยาจะเป็นช่วงที่ดีมากๆแต่เงินไปสัมพันธ์กับพันธุนะคุณต้องจับให้ได้ว่าพันธุของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะครอบครัวหรือทรัพย์สินของคุณนะอันไหนล่ะที่มันเป็นจุดที่ คุณจะต้องแบบใช้ตัวเนี้ยอย่างบางทีพันธุของคุณอาจจะเป็นรถก็ได้คุณเป็นเซลล์อย่างเงี้ยออกต่างจังหวัดบ่อยไหมเดินทางบ่อยไหมออกบูธบ่อยเปล่า อันนี้มันจะเป็นพันธุของคุณเงี้ยแต่บางคนทำงานกงสีทำงานกับครอบครัวกลายเป็นว่า เข้าทางคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามขยัน ในเรื่องของงานที่ทำในแบบโรงงานในกงสีของเรากลายเป็นว่าโอ้โหแบบแม่เห็นแล้วก็แบบโอ้ชื่นชมดีรักเลยทุกคนแบบเอ็นดูหรือยิ่งทำมันยิ่งได้มันยิ่งแบบเสริมอะไรอย่างเงี้ยในช่วงต้นกันยาจะเป็นช่วงที่เงินแบบปังมากๆเลยอะค่ะ ก็ลองไปจัดแจงกันดูนะคะว่าพันธุของคุณนะคืออะไรจะได้แบบใส่แบบเกียร์เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นเกรด C นะก็คือกลางๆมีดีมีเสียสำหรับคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน EP นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ